ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะอยู่ผม XZEEN TV นะครับผมอ่าโอเคคลิปนี้ผมก็อาจจะมาแนะนำทริคบางอย่างนะผมเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับการแก้เมาส์หลอนนะครับผมนะ เขาเรียกว่าอะไรเมาส์ล็อกเมาส์หลอนปุ่มเดินเองอะไรเงี้ยผมนะอ่าทริคนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ย สามารถใช้ปุ่มได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนะครับผมโดยไม่ delay นั่นเองนะครับผมนะคือ delay ยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปนี้ด้วยแล้วกันนะผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมมีทริคดีมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำนะครับผมนะแอบพักนี้ก็ไปใส่ไฮไลท์ on tour สักนิดนึงนะครับผมนะอ๋อก็ฝึกๆเล่นหนึ่งๆอยู่นะทุกคนนะโอเคนะครับผมก็ทีนี้ทริคเนี้ยจะเกี่ยวกับเอ่อ การ delay ของปุ่มนะครับผมแล้วก็ปุ่มต่างๆที่จะทำให้ วิธีการตั้งค่าปุ่มนั่นเองคือตั้งค่าปุ่มยังไงให้เราเนี่ยเล่นได้สะดวกขึ้นนะครับผมคือปุ่มตั้งค่าแล้วไม่หลอนเล่นได้พลิ้วนะผมนะไม่สะดุดเวลาตั้ง ice wall อะไรเงี้ยนะผมนะอ่าซึ่งทริคเนี้ยหลายๆคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะผมนะผมจะบอกในคลิปนี้นะครับผมอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามันเอ่อมันจำเป็นยังไงแล้วมันดียังไงครับผมเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูเลยนะครับผมนะอ่าขอบคุณทุกคนที่ดู XZEEN ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อมีคลิปใหม่ๆอะไรจะได้ไม่พลาดนะผมนะอ่ะ ทีนี้จะมาดูกันนะผมก็ ง่ายๆครับผม อย่างเช่นเวลาเราตั้งปุ่มเนี่ย ผมจะบอกงี้นะฮะ อ่ามันจะมีอยู่ฝั่งตรงกลางใช่ไหมผมคือเป้าอยู่ตรงกลางนะผมแล้วก็อ่าแยกกลางมาตั้งแต่ฝั่งนี้ขึ้นไปเนี่ย ปุ่มเดินจะไม่สามารถมายุ่งได้นะผมแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยปุ่มเดินจะสามารถมายุ่งได้นะผมนะอ่ะก็ดูอย่างนี้นะผม นี่คือแบ่งกลางตรงนี้ผมนี่คือเป้าใช่ไหมทุกคนอ่ะ แบ่งกลางนี้ผมฝั่งนี้เราเอาเมาส์ออกมาแล้วเนี่ยเปิด เอฟ หนึ่ง เอาเมาส์มาคลิกไป มันจะไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมแต่พอเราคลิกฝั่งนี้ จะเป็นส่วนเดินทั้งหมดเลยนะผมนะเนี่ยจนถึงด้านบนเลยนะผมนี่เห็นไหม คือครึ่งหนึ่งของฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ไว้ใช้เดินอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะผมนะเท่าที่ผมดูมาสังเกตใครที่เมาส์หลอนเมาส์เดินเองอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ เนี่ยคือการตั้งตั้งปุ่มไว้ฝั่งซ้ายนะผมนะซึ่งผมได้เปลี่ยนปุ่มตั้งค่าใหม่หมดเลยนะผมนะคือแบบผมเอาไว้ฝั่งขวาเลยนะผมรู้สึกกด ice wall แล้ว delay หรือแบบกระโดดไปแล้วหยุดนะผมนี่ผมจะทิ้งไว้แค่ปุ่มระเบิดแล้วก็ปุ่มเดินไว้อย่างงี้นะผมนี่คือครึ่งซ้ายเนี่ยผมจะไม่ให้มีอะไรเลยนะผมนะเพราะเวลาเรากดแล้ว มันจะมันจะไอ้นี่นะคุณนะเวลาเรากดแล้วปุ่มมันจะขึ้นนะผมสังเกตเวลาเพื่อนเพื่อนตั้ง ice wall ไว้ตรงเนี้ยหรือว่าไว้ฝั่งซ้ายหรือว่าพวกปุ่มอะไรต่างๆมันจะขึ้นแบบนี้นะผมเนี่ย อ่าบางทีมันเหมือนเรากดพร้อมกันนะผมกดเดินไป แล้วกดตรงเนี้ยขึ้นพร้อมกันแล้วมันก็จะหลอนนะครับผมนะ ทั้งเดินทั้งกดอันนี้ครับผมเนี่ยคือมันติดตรงนี้มันจะหลอนนะทุกคนนะหลอนยังไงเดี๋ยวผมขอตั้ง เอฟ หนึ่ง ให้ดูแล้วกันนะผม อ่ะเดี๋ยวผมลองย้าย เอฟ หนึ่ง ให้ดูว่ามันหลอนยังไงนะฮะ อ่ะ ไว้ตรงนี้แล้วกันปั๊บเห็นไหม เดินเองเลยครับผม นี่คือสาเหตุที่ส่วนใหญ่เขาจะตั้งอะไรไว้ฝั่งขวากันนะฮะ เห็นไหมหลอนยังไงทุกคนเนี่ยเห็นไหมเดินเองเลยครับผมเนี่ยปล่อยไปแล้วอ้าวเดินเองอยู่เห็นไหมครับผมทีนี้ เราก็ได้รู้ทิศหนึ่งแล้วว่าเราควรเอ่อ วางทุกอย่างไว้ฝั่งนี้นะทุกคนนะ อ่ะ คือพูดง่ายๆว่าย้ายไปฝั่งนี้ให้หมดนะครับผมนะ นี่ย้ายปุ่มทุกปุ่ม เนี่ยปุ่มอะไรเนี่ยผมจะไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะทุกคนนะ นี่ย้ายมาฝั่งนี้ให้หมดเลยครับผมเพื่อกันเมาส์หลอนเมาส์ล็อกเมาส์ค้างนั่นเองกันปุ่มเดินเองนะผมนะเห็นไหมง่ายๆนะผมนี่บางคนก็รู้แล้วส่วนบางคนก็ยังไม่รู้นะผมนะคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยเล่นใน BlueStacks เนี่ยผมเชื่อว่าบางคนก็ยังไม่รู้ครับผมว่า เคยสังเกตว่าทำไมเขาตั้งฝั่งขวากันนะครับผมนะจริงๆมันใช้ได้จริงนะครับผมนะเห็นไหมพอคลิกตรงฝั่งขวาไม่มีอะไรเลยครับผมนะ ไม่ขึ้นแต่พอฝั่งซ้ายเนี่ยขึ้นหมดเลยผมคือเอาไว้เดินอย่างเดียวก็พอแล้วทุกคนฝั่งเนี้ย อ่ะจะไว้ตรงไหนก็ได้นะผมปุ่มเดินไว้ข้างบนไว้ข้างล่างอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าฝั่งนี้ปุ่มอะไรทุกอย่างไว้ฝั่งนี้ครับผมซึ่งผมใช้แล้วมันก็ดีขึ้นนะครับผมนะทำให้เราเล่นได้ง่ายนะผมเวลากด ice wall เงี้ยสังเกตไหมเวลาเพื่อนวิ่งไปแล้วก็กระโดดถือ ice wall แล้วก็วางวาง ice wall ลงอ่ะแล้วตัวเราจะหยุดกึกยืนกึกอย่างนี้นะคนนะอ่าบางทีมันไปโดนตรงเนี้ยโดนตรงพื้นนะฮะทำให้ตัวเราหยุดนั่นเองนะก็เก็บไว้เดินนะทุกคนนะอ่าที่ก็มีแค่นี้นะครับผมง่ายๆสั้นๆง่ายๆครับผมแต่ว่าใช้ดีจริงๆนะครับผมนะลองใช้กันดูครับผมสำหรับใครที่ถนัดฝั่งขวาเนี่ยย้ายมาฝั่งซ้ายเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะผมเดี๋ยวก็ชินไปเองกับการเอ่อดูของดูอะไรอย่างเงี้ยผมนะส่วนตัวผมก็ชินไปแล้วนะครับผมนะ ประมาณ สองสาม วันได้เองนะครับผมนะกับเอ่อการตั้งค่าแบบนี้ก็รู้สึกว่าพลิ้วแล้วก็เล่นดีนะทุกคนนะอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมนะอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมมาบอกเพียงเท่านี้นะฮะว่ามันใช้อย่างนี้แล้วก็ดีจริงๆนะผมนะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมเมาส์เอ่อเรื่องเมาส์ล็อกเมาส์อะไรเนี่ยน้อยลงนะครับผมนะคือมันจะไม่ล็อกจนเอ๋อไปเลยทุกคนนะอย่างมากก็แค่หลอนนะเมาส์หลอนเนี่ยเป็นปกติของ BlueStacks อยู่ละอ่ะส่วนตัวผมก็นานๆหลอนทีนะครับผมขึ้นอยู่ที่บิตนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมมีแต่เพียงเท่านี้มาบอกให้ย้ายปุ่มนะผมแล้วก็ตั้งค่าปุ่มอะไรไว้ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับผมนะอ่าส่วนฝั่งนี้เอาไว้เดินอย่างเดียวเลยผมตามที่ผมบอกนะ โอ้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย